สวัสดีค่ะ TYREPLUS ราชบุรีมิเล็นเนียมออโต้ไทร์ค่ะ ใกล้ปีใหม่แล้ว เพื่อนๆ คนไหนอยากให้ของขวัญกับตัวเองนะคะ ด้วยการเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะคะ แวะเข้ามาดูที่ร้านได้ เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆ ราคาพิเศษนะคะ พร้อมกับคุณภาพสินค้าดีๆ มาให้เพื่อนๆรับชมค่ะ วันนี้เราจะมีโปรโมชั่นล้อขอบ 15 นะคะสำหรับรถเก๋งเล็ก ไม่ว่าจะเป็น Yaris Mazda 2 นะคะ Vios Jazz นะคะ Suzuki ลูกค้าสามารถเปลี่ยนยางขอบ 15 ได้ เราโปรโมชั่นคู่กับ 19550 หรือ 195515 นะคะ เป็นแม็กพร้อมยางเริ่มต้นที่ 11,900 ราคานี้เบ็ดเสร็จจบครบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ่วงล้อตั้งศูนย์ลมไนโตรเจน ของแถมก็จะเป็นน็อตสีจุ๊บสีนะคะ แล้วก็ฝาครอบดิสเบรกค่ะ ส่วนล้อที่เป็นสีเงาดำนะคะ แล้วก็จะมีสีแดง เรามีโปรโมชั่นเป็นราคาพร้อมยาง 12,900 ถ้ายังไงเพื่อนๆอยากให้ของขวัญตัวเองช่วงปีใหม่และยังไม่ได้ตัดสินใจ ลองแวะเข้ามาชมแล้วก็สอบถามกันได้ก่อนนะคะ 0865696664 หรือ 0819954575 ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ สวัสดีค่ะ